จมโหดเลยครับพี่โม่ครับ เอาใจช่วยครับ มีรถขุดคูโบต้าแล้วก็รถไถคูโบต้าครับลำเลียงท่อนไม้มา จะใช้วิธีการแบบไหนรอติดตามชมครับทุกคน สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องโอลีฟท์สายมันครับ วันนี้เป็นคลิปแนวตั้งครับเพราะว่าถ่ายลงเรียว ไม่ได้ถ่ายคลิปยาวครับ อ่ะ ดันไม้เข้าแท็กกระดึบกระดึบกันหน่อยครับ ซ้ายขวาซ้ายขวา ไม่เกินความสามารถแน่นอน เดี๋ยวเราไปชมใกล้ๆครับทุกคน เดี๋ยวน่าจะใช้วิธีการดึงดินที่มันแข็งๆครับอยู่ด้านหน้านะ เดี๋ยวจะลองดู อ่ะจัดเลยลูกพี่ เอา ดึบกระดึบกันหน่อย จมโหดมากครับ อยู่กับทีมงานสอจับเสียครับ พังไม่ว่าเสียหน้าไม่ได้ครับ แม่ สุดจัดเลย ก็ มีล้มแล้วก็ต้องมีลุกครับ ลุกก็สู้ใหม่ครับ ไม่ใช่ปัญหาครับ เพราะว่า ยังไกลเครื่องอยู่ โอ้ใช้เวลานานเหมือนกันนะครับอ่ะตัดมาดูมุมนี้ครับ น่าจะรอรถอีกคันมาช่วยนะครับ รถคูโบต้ารถขุดเล็กน่าจะไม่ไหว นะครับ เดี๋ยวให้ดันหาไม้ดันข้างล่างดูก่อนนะครับ ว่าจะดันได้ไหม เหมือนจะขึ้นนะทุกคน แต่ว่า ยังไงไม่รู้อ่ะ มันเหมือนมันดูดไว้อะครับ มันไม่ใช่เป็นทรายนะ มันเป็นดินคล้ายๆดินสนมนะครับ คล้ายๆดินสนมบวกดินทรายนิดๆนะครับ ก็เอาใจช่วยครับลุ้นไปตามๆกันครับกับพี่โมชีวิตโมครับ งานนี้ไม่ง่ายเลยครับ กะจะกินหมูซะหน่อย ดีนะครับที่ว่าน้ำยังไม่เข้าห้องเครื่องนะครับ เพราะว่าตูดมันยังอยู่สูงอยู่ น่าจะรอรถมาช่วยนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะ วิดน้ำออกก่อน ตักโคลนตักน้ำออกก่อนนะครับ
ไปแท็กแม่สัน ไม่อยู่ไปแท็กทางขวาแม่
แม่ไม่ได้ถ่ายคลิปลายนอนเลย จัดลายตั้งไปเลยครับงานนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องลิฟสายมันด้วยนะครับทุกคนครับ